ครับ สวัสดีครับ
กลางสัปดาห์แล้วนะคะสำหรับสภาวะตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ถือว่าเป็นการปรับฐานหรือเปล่าคะ
ก็ยังปรับฐานในวันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเอง
ค่ะค่ะ
ตลาดเนี่ยต้องมายืน 1,200 ให้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ตลาดหุ้นที่น่าสนใจก็จะมีอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะครับของสองตลาดนี้ปรับตัวพร้อมกันนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้แรงขายภาคบ่ายของเราเนี่ยตามออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ตลาดอาจจะตีกลับได้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าโดนปัจจัย
ค่ะ
ตลาดหุ้นต่างประเทศกดดันด้วยนะครับหุ้นใหญ่ๆกลุ่ม
ค่ะ
Big Cap เนี่ยวันนี้แรงซื้อหายหมดนะครับถอยไปหมดก็จะเหลือแต่หุ้นตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะหุ้น Big Cap นี่ปรับลดลงตามภาวะตลาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานหรือว่ากลุ่มปิโตรที่คุณเตชธรเคยตามไม่ว่าปตท GC เป็นต้นนะคะ
คงจะต้องรอถอยเหมือนที่เคยคุยเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าตลาดขึ้นไปเนี่ยให้ลดพอร์ตแล้ว
ค่ะ
ย้ายเงินเนี่ยมารอเก็บหุ้นพลังงานตอนราคาตลาดปรับตัวนะครับ
ค่ะตอนนี้เองไม่ว่าจะเป็นปตทลงไป356จุดปตทสผลงไป179บาทนะคะโทษทีเป็นจุด356บาทกับ179บาทนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
รออินเด็กซ์พักตัวที่แนวรับ1180นะครับ
1180นะคะพัก
ครับผมแล้วค่อยกลับเข้าไปเล่นหุ้นกลุ่มพลังงานใหม่ครับ
แล้วค่อยเข้ากลุ่มพลังงานใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วในช่วงเด็กปรับตัวแบบนี้หุ้นพอที่จะมีกลยุทธ์ให้ลงทุนด้วยอยู่หรือเปล่าคะ
ก็คงย้ายหุ้นเล็กเข้าหุ้นเล็กก่อนนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
อาจจะ follow หุ้นอย่างอาหารนะครับ
ค่ะ
พวก CPF หรือหุ้นอย่างตัวเล็กๆอย่างหุ้นไทยลีนะครับที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเรื่องของการเพิ่มทุนใหม่แล้วก็มองหาเรื่องการรับประกันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไทยรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไทยร
ไทยีรีวันนี้อยู่ 4.20 บาทอาจจะรอแถวแนวรับ4บาทก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเริ่ม break new high ขึ้นไปใหม่จริงๆวันนี้ก็เป็น new high แต่ว่าผมคิดว่าเขาคงมีการย่อตัวระหว่างทางด้วยนะครับ
ค่ะค่ะเรารับที่4บาทถ้วนๆนะคะ
ครับผม
ตัวไทยรีไทยรับประกันต่อก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนมาโดยตลอดนะคะในระหว่าง
ใช่ครับ
การซื้อขายของวันก็ลงไปต่ำสุดคือ4บาท
ครับ
4สตางค์แล้วพุ่ง
แล้ววันนี้หุ้น ประกันภัยอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะแข็งแรงก็คือตัว
แข็งแรงค่ะ
BLA นะครับ
อ๋อกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ
ใช่กรุงเทพประกันชีวิตก็เปิด new high
ขึ้น มาโอ้
ขึ้นมาเหมือนกันนะครับตอนนี้อยู่
ตัวนี้ค่ะ48
48.5 ก็แนวรับอยู่ 48 นะครับแล้วก็ไปลุ้นแนวต้านแรกที่50 บาท
แนวรับ48ถ้วนนะคะแนวต้าน 50บาทนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ หุ้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพิเศษเลยเนาะที
ก็ค่อนข้างจะไม่ได้อิงกับตลาดมากนักนะครับในยามที่ตลาดปรับฐานหุ้นแบบนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยหน่อยนะครับ
่เข้ามา ค่ะค่ะ ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณเตชธรแนะนำหุ้นโออิชิแล้วก็ฐิติกรนะคะ แล้วก็
ครับผม
BJC หรือเปล่าจำไม่แน่ใจ
BGC ด้วยแต่ว่า BGC ก็ไปถึงตรงแนวต้าน
เอา BJC ด้วย ทะลุ แนวต้าน 43 บาท
43 นะครับวันนี้อ่อนตัวลงมาผมว่าตัว BJC ถ้าอ่อนตัวลงมาอาจจะรอตรงประมาณสัก39นะครับปรับฐานแล้วเล่น
เบเกอรี่ยุคเกอร์นะคะ
ใหม่อีกรอบหนึ่งก็แนวต้านเดิม 42 ถึง 43 บาท
รับ39แนวต้าน43นะคะ
ใช่ครับ
เราฐิติกร
โออิชิเนี่ยนะครับ
โออิชิโออิชิ
โออิชิยังแข็งอยู่ก็ยังคงอ่อนตัวแล้วก็ลงมารับแถวๆประมาณสัก
ค่ะ
88 50 อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ดูแถวๆแนวต้าน 84 ถึง 85 นะครับ 94 ถึง 95
94 90 88แนวรับนะคะ
88แนวรับครับ
โออิชินี่สภาพคล่องไม่มีเข้าไปลงทุนได้เหรอคะ
หุ้นก็เหมือนหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยก็ ค่อนข้างจะเครื่องดื่มและอาหารเนี่ยค่อนข้างจะสภาพคล่องน้อยแต่ว่าก็เป็นหุ้นที่
ค่ะ
ทิศทางเนี่ยค่อน sideway up ค่อนข้างดีนะครับจะเห็นคล้ายๆหุ้นกลุ่มสมัยก่อนจะเป็นกลุ่ม
อืม
พวก
อาหาร
ค้าปลีกจะเห็นว่าค้าปลีกเมื่อก่อนนี้ก็
ค่ะค่ะ ค่ะปิ
volume เบานะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็
ค่ะ
หุ้นอย่างพวกบิ๊กซีแมคโครก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นโออิชิจะคล้ายๆกันอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ตอนนี้โออิชิขาดตลาดนะคะไปเซเว่นไม่มีเลย
<laughs> อาจจะขายดีมาก
ค่ะ ขายดีมากแล้วตั้งแต่อะไรไป
ครับ
อะไรทัวร์ยกแก๊งกวนยกทัวร์อะไรของเขานะคะ
ใช่ก็มีโปรโมชั่นเยอะนะครับครับ
ขาดตลาดจริง มาแรงจริงนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของ SET 50 ล่ะคะตัวฟิวเจอร์ค่ะ
SET 50 Index Future เนี่ย
ซีรีส์
วันนี้ไม่ได้สามารถที่จะขึ้นไปทำ new high ได้นะครับตัว
ค่ะค่ะ
SET 50 high เมื่อวานอยู่ที่ 855 วันนี้อยู่ที่ 853 เป็น high
อ๋อค่ะ
นั้นน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบช่วง 840 ถึง 850 ไปก่อน
กรอบนะคะถึง 850
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะดักเล่น long เล่น short เนี่ยก็ขึ้นไป 850 ถึง
short
852 ไม่ผ่านอย่างเมื่อเช้าเนี่ย research ตัวรายงานของเราเอง BPM Express ซึ่งเป็น paper ประจำหน่วยงานของผมเนี่ยก็ให้กรอบไว้ว่า
ค่ะ
850 ถึง 852 ไม่ผ่านให้เปิด short นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เล่นเก็งกำไรในวันประมาณ 4-7 จุดแต่ว่าถ้าหลุด 840 อีกรอบหนึ่งเนี่ยให้ เราให้ follow short ต่อนะครับ
stop loss follow short ต่อค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อถ้ากรณีหลุด840นะคะ
ครับ ครับผม
อืมค่ะ กรอบช่วงนี้ระหว่างนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของฟิวเจอร์ส่วนทางด้านทองคำล่ะคะ
ทองคำก็ปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ ซีรีส์ J นะครับปรับมาที่
ค่ะ
24,170 บาทนะครับก็เข้ามาเยี่ยมแถวโลเดิมนะครับโลเดิมผมจะอยู่ประมาณ
ค่ะค่ะ
24,040 บาทนะครับ
ค่ะค่ะ
ทิศทางเป็นทิศทาง sideway down นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่ถือ short ยังรอถือต่อเผื่อหลุด new low ขึ้นมาเนี่ยอาจจะได้เพิ่มนะครับส่วนคนที่อยู่ฝั่ง long เนี่ย ให้ รอก่อนอย่าเพิ่งเข้านะครับผมครับ
จะมีขา long กับขา short Gold Future เช่นกันนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าเทรนใหญ่ของ
กรอบค่ะ
gold จะอยู่ใน sideway down นะครับดังนั้นโอกาสที่จะไป long เนี่ยน่าจะรอ new low แล้วค่อยไป long ดีกว่านะครับ
New low ประมาณเท่าไหร่คะตัว
new low ประมาณ 23,900 ครับ
23,900 นะคะ
ครับ
ตัว low สำหรับตัว Gold Future นะคะ
ครับ
ตอนนี้ 24,150 เอาหายไปอีก20ละ
ครับ
<laughs> หายทีละ20ใช่ไหมคะสำหรับทองขึ้นทีละ 20
ตัวทองนี้ประมาณทีละ40 บาท
40 บาทเหรอคะ
กระโดดทีหนึ่ง
เอา
40 บาท
เมื่อกี้ 24,170 ตอนนี้เหลือ 24,150
ก็วันนี้ที่เราคุยกันไม่ถึง3 นาทีนี้หายไป 20เวลาเขาโดดทีละ40
ไม่ถึง ค่ะ อ๋อ
บาทเลย นะครับ
ค่ะค่ะซีรีส์ 10นะคะไอ้ซีรีส์ใช่
ครับ ครับ ซีรีส์เจครับ
J ค่ะโทษทีค่ะ
เดือนเมษายนครับ
ค่ะเมษานะคะ
ครับ
ตอนนี้ ช่วงกลยุทธ์ช่วงการปรับฐานของตัวหุ้นเองแนะนำนักลงทุนคือรอไปก่อน หรือเลือกหุ้น
ก็เหมือนเดิมที่เคยแนะนำคือขึ้นไปกลุ่มแบงค์ให้ระบายพอร์ตออกแล้วก็
ยกกลุ่ม ค่ะ
เก็บเงินไว้รอปรับฐานอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเก็บพลังงานนะครับ
ใช้กลยุทธ์อะไรมาพูดถึงว่าจะปรับฐานไปอยู่ที่ 1,180 คะ
ตัว SET 5ตัว SET Index เองเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะแกว่งอยู่แถวๆประมาณ แนวนี้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อมันมีฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีฐานอยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับว่าตัว
สถิติ
เครื่องมือ MACD เนี่ยเขาของตัว SET Index เนี่ยตอนนี้เริ่ม cross ลงมาแต่ว่ายังไม่ได้เป็นขาลงเพียงแต่ว่าเป็นการปรับฐานช่วงสั้นนะครับคราวนี้เราก็มาดูว่าภาพรวมของตลาดหุ้นต่างประเทศเองวันนี้ค่อนข้างไปในเชิงลบนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสปรับฐานลงไปที่ฐานเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ง่ายมากกว่า
อ๋อค่ะ ก็ดูกลยุทธ์อื่นประกอบกับเครื่องมือคือ
นะครับ
MACD ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อดูภาพข่าวและภาพรวมของตลาดทั้งโลกด้วย
ใช่ครับก็ดูภาพรวมดูอย่างวันนี้จะเห็นว่าเกาหลีลบไป
ค่ะ
1.5 อินโดลบไป
ค่ะ
1.9 นะครับแล้วก็ตัวญี่ปุ่นลบไป
1%
2.2 ตัวเยอรมัน
ลบมากกว่าเราเนาะ
ลบมากกว่าเราแต่ของเราเองวันนี้เนี่ยลบไปตอนนี้ลบไปประมาณสัก
0.7
0.73 แล้วนะครับเมื่อกี้นี่ยังอยู่จุดประมาณ
ค่ะค่ะ
0.55 นั้นโอกาสที่จะปรับลงไปสักประมาณ
อ๋อค่ะ
1% เนี่ยก็ยังมีเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะอยู่ฝั่งรอง ฝั่งช็อตมากกว่า
ค่ะ วันนี้ใคร net buy เนาะครึ่งวันนะคะเมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อ
ครึ่งวัน ผมว่า ต่างชาติวันนี้คงจะเบานิดนึงเพราะว่าจะเห็น
ค่ะ
volume ทั้งวันเนี่ยอยู่แค่ 19,000 ล้านเอง นะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะค่ะแต่วอลุ่มก็ไม่ได้เยอะสำหรับการลงลักษณะนี้ก็ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
ก็เป็นการ sideway เฉยๆครับแต่ถ้าลงแบบนี้แล้ว
ไซด์เวย์นะคะคุณฟัง
volume สักประมาณ 30,000 อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะกับคุณเตชธรนะคะผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการ30
ครับผม
ปีแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็จะ
ยังไม่ถึง30 ปี
<laughs> เดี๋ยวให้เกษียณเลยนะ <laughs> ค่ะรายละเอียดตรงนี้ก็ครบนะคะในเรื่องช่องทางการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นแล้วก็ตัว
ครับ
future รวมทั้ง Gold Future ด้วยนะคะ
ครับติดตาม
ค่ะ
paper TFEX ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเอเชียพลัสครับผม
ค่ะตามข้อมูลของคุณเตชธรได้ในเว็บไซต์ Asia Plus ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ